อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีอ่าเป็นยังไงบ้างได้โชคได้หมันบ่พี่น้องเนาะสำหรับพ่อหมอหวังเข้าอีกแล้วพี่น้องเนาะเข้าสองโตได้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าห้าศูนย์สองอ่าเพิ่นว่าฝันเป็นเลขนิมิตเลขฝันพี่น้องเข้าอีกแล้วอ่าตามด่วนใครงบน้อยเนาะพ่อหมอหวังมีแค่นี้พี่น้องเนาะเข้าตรงๆเข้าเต็มๆเลยเนาะห้าสองครับผมเอางวดปีนาพี่น้องปีนาจะเป็นจังไดอ่าลูกศิษย์ลูกหาแห่มาเต็มบ้านเลยพี่น้องเนาะหมดอยู่ทั้งเทิงผุนพี่น้องมามาขอโศกขอมาน้ำกันรอติดตามรับชมบรรยากาศไปพร้อมกันครับผม
รู้ว่าจังไดบัดนี้
อ้าว
โอ
อ่าเอา
มาตามแนวทางพ่อ
้
ครับผม
หมอหวัง
อ่า
อ่า
หาสองเป็นเหตุ
ครับผมเอา
ทั้งสามเจ็ดทั้งหาสอง
ครับผมเอา
อ่ะ
โอ
สวัสดีครับพ่อครับ
้
อ้
ผม
สวัสดีคุณพ่อครับพี่น้องเอฟ
าวสวัสดีครับ
ซี ครับสวัสดีคุณ
ครับ
ผม
ค่ะ
พ่อ
อ่า
หมอบังตาทิพย์พี่น้องเอฟ
ครับผมพ่อ
ซี
โอ้
หวัง
เอออ่ะ
คนเต็มบ้านเลย
จัง
เออเออสิฮอดคิวพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง เออ
ต่อมา
ซาจึงจึง
สี่หาคิวแล้ว
แต่เขามาจะเสาเลยเนาะ
มาหาอีกบ่เดี๋ยวนี้มาหาอีกบ่
อ้าว
มาอีกแล้วเอาตัวดีน้ำแล้วมันเป็นเหตุ
มา
มาอีก
เนี่ยหาสองอ่ะ
วันที่ผ่านมาหาสองพี่น้องเนาะ
เออเออ
ทางแปลนเลยเนี่ยยัน
หาศูนย์สองหาศูนย์สอง
เออ
ทางเริ่มแปลนเลยเนี่ย
อ่างวดที่ผ่านมา
สมคำเราลือ
อ่า
เออ
ได้จ้างบริการมา
มา เดี๋ยวนี้มาระยะนี้
เออ
ว่าจังได
มาระยะนี้
เป็นไรพอ
ที่มาหาเจ็ดแปดเด้อ
โอ
เฮ้อ้
หาเจ็ดแปด
เป็นจังไหนเป็นจังไหนคือว่ามาจั่งซั่น
ตัวเต่าหาเจ็ดแปด
อืม
อ่าว่าหันกระโตเก้าตี
แมนก็
สองสองหาสองออกไปแล้วก็ยังมาหาศูนย์สอง
เออ
อ่าสองหาศูนย์อยู่หัน
เออ
เราว่ามันสิมาตกเก้าเราอ่ะ
อ่า
บาทนี้เลขล่างมันมา
กระซิบมาบอกดิยังไง
ว่าจะได้มาขึ้นนี่มามันมา
โอ
โอ้้ตองวดได้ตัวนี้
ทั้งบนทั้งล่างตัวนี้พอ
ห้าแปดเจ็ดเด้องวดนี้เด้ออ่า
โอ
สดสด
มัน้มีสองตัวตัวหนึ่งมันที่มาเลขล่างมันที่มาเจ็ดสอง
อื
อืม
ม
นี่นั่งเอาพี่น้อง
อืมมันที่มาเจ็ดสอง
อ่า
อืม
เลขล่างงวดที่มานี่
อืม
เรื่องบนก็ได้หรอวะ
เลขบอกมันมาห้า
ห้า
เจ็ดแปด
เจ็ด
อืม
แปด
อืม
ล่างเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
อืม
เจ็ดสอง
มีเท่านั้น
อืม
เลขหางเดียวเลขหน่อยๆนะพี่น้อง
บนหางเดียวล่างหางเดียว
ได้ได้ ได้มาขึ้นได้มาขึ้นนี่แหละมาขึ้นมาขึ้น
เรามาหันกับหางเดียวเด้
เออ
หาสองแล้วนะ
เออแม่นอีอยู่
โอ้
มันจะมาตัวเก่าแล้ววะ
อ่ามีแต่โศกกันมาตัวเก่ามันมาคือเก่ามันมาเลาะนี่แหละซุ่มมันนี่
มันหนีตัวนี้
อืม
สองกับมันหนีมีแต่ว่าชุดบนจะไม่เปลี่ยนชุดบน
ฝันจังไดพอ
อยากรู้จักว่าเขาว่าเขาจักว่าเขาว่าเขาไปเบิ่ง อยู่รถน้ำจานตะเด้อมันมาอยู่เนี่ย
อืมใช่
อืม
เดี๋ยวนี้เลขอยู่น้ำจานตะตัวหนึ่งมามันมาคือกันมาตัวเดียว
อาจารย์ตา
โอ้
ไปเบิ่งย้อนจ่าแต่โอ้ยดูป่ะยังรถซุ่มมันเนี่ยขั้นนี่ว่าสิว่าเลย
เออ
มาสิประจำมันมาอีกแล้วเนี่ยมาอีกแล้ว
โอ้
มาอีกแล้ว
ห้าเจ็ดแปด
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 ตัวไปน้ำซับเอาอย่าไปตรงไหล
เออ
อ่า
เออ
ซับกันเอา
เอาไงละ
อืม
สามตัวกับญาติตัวว่าหันตัดเอา
เออ ตัดเอาอืม
อยู่นี่นี่แหละ
เออย้อนละตามนั่นละอืมเอา
อืม หาเจ็ดแปดมันก็จะเป็นเจ็ดหาเจ็ดแปดแปดเจ็ดอยู่ห้องนี้ตัวพี่น้องเอฟซี
อืม อืม
เอาอันพอ
ตัดเอา
สองยังมีอยู่สองนี่เป็นเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดนั่นเลขล่างเนอะ
ที่
อ่า
อืม
อืม
อันที่ไปที่มาของหาเจ็ดแปดนี่เป็นเขามาบอกว่าภูมิเจ้าที่เจ้าทางคือว่า
หนึ่ง สองขึ้นแล้วมันผ่านมามันมาตัวนี้มันมาตัวนี้มันมาตัวนี้เห็นมาตัวนี้
อืม
อืม
คล้ายๆว่าเขามาบอกเทวดาเพิ่นลงมา
อืม
ครับ
เทวดาลงมา อืมเพิ่นก็ลงมาบอกมันมาตัวนี้มันสิมา
เลขครับ
เลขคืองวดก่อนมันเคยเข้ามามันสิเข้ามาอีก
เออ
แต่ว่ามันมาสองเดือนตัวนึงน่ะแต่ว่าช่วงนี้มันห้า
เออ
ห้าแปดเจ็ด
ห้าเจ็ดแปด
ค่ะ
กลับเอาห้าเจ็ดแปดห้าแปดเจ็ดเนี่ย
โอ
อยู่
้
โอ้
นี่
ให้
ให้ซับเอา
นี่แหละเจ๊
ให้กลับเอาอยู่นี่
เต้
อืมอืม
โอ้
เลขบ่หลายตัวดอกพี่น้อง
อืม
นี่บ่หลายตัวย้อนตาม
เออ
บ่เคยหลายตัวจักเถื่อ
นั่นล่ะ
โอ้
มายังเด็กอ่อนเหยาะอยู่
มันสิมาอีกปฏิพอ
คือสิ คือสิมาล่างคือล่างเป๊ะๆนะบ่คือบ่ล่าง
ล่างสองเจ็ดเจ็ดสองนั่นล่ะ
ป้าโถ
โอ้ ยสองเจ็ดเจ็ดสองล่างเน้นล่างอย่างเดียว
เออ
คืออันงวดสามเจ็ดน่ะเจ๊
โอ้ยสามเจ็ดกับเป๊ะๆแล้วเนาะ
อ่า
เออ
เออ
มันก็ฟันลาง
อ่า
โอ
ให้ย่างละคู่นี่
้
พิจารณาเอาอืมให้ไม่ไม่มีซ้ำนี่ไหม
บ่พอ
ที่ว่าไปทั้งอื่นก็บ่ได้มีซ้ำนี่ไหม
เออ
ไปทางไหนก็บ่ได้
ซ้ำนี่
อืม งวกไปหาตัวอื่นบ่มีมันมีตัวนี้มันเลยมาตัวนี้มันมาตัวนี้เพิ่นบอกมาตัวนี้
ค่ะ
อ่า
เลยพุ่มนั่งออก
อืม
โอ้
ปัดโทษ
สามตัวหาเจ็ดแปด
ดังมาพี่น้อง
เจ็ดอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
ห้าเจ็ดแปด แม่น
อ่า
งวดว่าหันก็ งวดก้อนกับสองบนสองล่าง
มันแล้ว
อืม
อื
นั่นล่ะ
งวดก้อนน่ะใจหาบนหาล่างอีก
ม
อืม
อันนี้สองมันก็ยังมายังมายังมีอยู่แต่ว่าที่ลงล่างสอง
ยังเหลืออยู่เต้
ยังเหลืออีกเนาะพ่อ
สองเจ็ดเจ็ดสองเท่านี้วะ
อืม
แสดงว่าถือบัตรบัตร
อืม
งวดต้องหันนี่พี่น้องเอฟซี
เออ
เออ
อืม
เข้ามาหอดยังคิวยาวอยู่
โอ้เต็มเมื่อวานนี่แห่งบ่มีหม่องว่างเลยอืม
อ่า
อืม
มาเมื่อวานนี่ บ่ว่างอ่าต้องรอมื้อนี้ก็ยังนั่งถ่าอยู่เ
เมื่อวาน
อืม
กือบชั่วโมงเนาะ
เจ้ามาประจำนี่ประจำช่วงใดมา
อ่า
อืม
ก็เลยบ่ผิดหวังให้สามตัวหนึ่งชุด
อย่างทั้งไกลเขาเจ้าก็มา
อืม
สองตัวหนึ่งชุด
อืม
เห็นว่าจังสี่เจ้ากรุงเทพยังแลนมาเด้อ
อืม
ว้าวโอ้ย เอฟ ซี เพิ่นยุ่งเทพหลายตัว
เออแม่น
อืมแถวๆวงเวียนใหญ่เพิ่นมาตั้งแต่ก่อนน่ะ
กรุงเทพก็มา
เคยดังมากเลย
เออ
ว่าแต่กรุงเทพยังพวกกันเวียดนามเขาก็มาเนาะ
ที่พอ ป้าโท
แต่ว่าเขามาเขามีลามมาพร้อมเพราะว่าเขา
โอ
โอ
บ่ค่อยรู้ภาษาตั้งแต่
้
้
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลัง
อ้าวพี่น้อง
เออ
เขามีลามมาพร้อมตัว
พ่อหมอหวังครับผม
ปานนั้นแต่อยู่ดีพ่อ
โอ้
อืม
ปาดโทษ
มาจากประเทศนอกคนตัวนี้มาดูหมอเนี่ย
อ
อื
ื
มา
ม
ม
บางคนมาเขาก็ มาอยู่พี่เกิดแม่นฮอดมือแตงแก่ก็แตงก็แจงเมียเพราะว่าเขาเจ้ามาหยามพี่หยามน้องมีหมู่มีพวกไปอยู่
โอ้
อ่า
เวียดนามนะนะเขาเจ้ามานํกันนะ
เออ
อืม
หมายถึงมานอน
อืม
ก็ได้ยินข่าวได้ยินข่าว
อยู่อยู่นี่เลย
จะต่างประเทศเลยเจ้
เออ
อืม
เห็นว่าจังสี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
ตามนั่นล่ะ
เอฟ ซี
มานอนถาเลยติพ่อ
อืม
ปาดโทษ
อืม
พี่น้องข้างบ้านเอาข้างเมืองเฮาเพิ่นกันยังมา
อืม
พอชื่อเสียงดังฮอดไกล
อืม
อืม
อืม ดังไปไกล
วันนี้
อืม
วันนี้หางเดียว
หางเดียวบนหางเดียวล่างหางเดียว
อืม
ครับอืมอืม
อืม
ตามนั่นแหละตามเพิ่นว่านะก็บ่จักคือกัน
เออ ครับ
อืมเฮาก็บ่จักว่าเพิ่นว่ามาแนวนี้เพิ่นให้มา
แต่ว่าคนว่ามาแนวนี้
เออ
แนวนี้
อ
อืมื
ม
อ
บนเป็นบนล่างเป็นืล่างให้สิ
ม
อืม
ล่างเป็นบน
เพราะว่าแปดเจ็ดมันสองคืนน่ะแม่มันนี่มาแปดเจ็ดแต่ว่ามาหาหาแปดเจ็ดมันมาสองคืนน่ะ
โอ้ โอ
อ
ปีนี้
้
ื
มาตั้งแต่มือออกที่แรกพุ่นเนาะนี่มา
ม
อืม
โอ้
มาทะเลาะทะเลาะอยู่ท่านบ่ไปไสเที่ยวบัดนี้
เออเท่าไหร่ บ่ไปไส
อืม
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 รับตาลงกับแม่นรถจี
แม่นอืม
อืม
รับตาลงตัวนี้ก็ลอยมาลอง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 เลยจี
สองเจ็ดนี่สองเจ็ดก็มาแต่สองเจ็ด
ค่ะ
มาแล้วก็ยังมีสองมีนี่อยู่คือเก่าสอง
เออ อืม
แต่มันเป็นเจ็ดแล้วบางเจ็ดเป็นหนึ่งเงินน่ะ
โอ้เอากลับเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอา อืม
นะครับระวังเจ็ดเป็นหนึ่งว่าท่านว่า
อืม
อืม
เจ็ดเป็นหนึ่งตัวมันก็จะเป็นสิบเอ็ดคือว่านี่เป็นเจ็ดเป็นหนึ่งบ่ล่ะอืม
เออ
ตัวเก้าเนาะพอเนาะ
เจ็ดเป็นหนึ่งไปสิบสอง
นำมาอีกเนาะพอ
อืม
เออ
หนึ่งหนึ่ง
อ่าจังซั่นล่ะ
อืม
ผู้ใดมาเรียกเป่ากัน
อืม
บ่เป่าดอก
เออ
บ่เป่าบ่เป่า
เอองวดนี้บ่เป่า
บ่เป่ามันบ่
บ่เป่า
อืม ห้าเจ็ดแปดตัดสองตัวก็มีห้าเจ็ดห้าแปดมีเจ็ดแปดเท่านั้นล่ะครับ
อืม อืม
เออเท่านั้นล่ะมีซ้ำนั่น
อืม
อื
เออ
ม
อ่า
เอาไว้ให้เรียบร้อย
โชคขามานะพ่อเนาะ
พิจารณาเอาอืมอ่า
อืม ครับ
มีแค่นี้มีแค่นี้พี่น้องเลขหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืม
ไปไปตามบ่ผิดหวังในงวดที่ผ่านมาก็ได้
ครับ
พอจับให้เบิ่ง
อืม เนาะ
เออจับให้เบิ่ง
เอาพอ
อืม
เอาตั้งให้แน่ตั้งไว้หันละพอเออตึกงานละแม่โอ้โห
อื
อายุมนะนาสังสตังอายุมนะนาสังสตังอายุมนะนาสังสตัง
ม อื
เนาะ
ม อืม
อายุมานะนักสังสตังติ
โอ้โห
อืมอืม
ดี
เรียกทรัพย์
เรียกทรัพย์สันละวะ
สตังคือเงินมา
เออ
ผู้ใดอยู่ได้เงินผู้ใดเปิดร้านเปิดซองก็ให้เอาคาถานี่ไปใส่ติ
อืม อ่ะ อืม
อืมเป็นประธานนี่
อืม
เปิดร้านว่าโลด
โอ
อืม
เจ้้าเปิดร้านเปิดยังสิขายของเปิดร้านยังไม่เศร้าว่าโลด
อืม
อืม
มันสิไหลเขามาเทเขามาเกินเมียพุ่นละขายของ
โอ้ ว้าว
ป้าด
อืม
โอ้โหนับเงินจนเมื่อย
อืม
อีหยังก็พอ
บ่ได้เศร้าตีนเศร้ามือ
ว่าไหมดู
ขายของเกิน ของบ่
อ่ะพี่น้องแคปไปจอครับผมเนาะ
พ่อขายเกินหมดขายก้อนกับหมดพุ่นละ
อืม
บ่พ่อมือนะ
ว่าจะได้กับคาถาว่าไหมดู
อายุมนะนะสังสตัง
อืม
อายุมานะนะสังสตัง
สามบท อายุเราต้องใส่เงินใส่สตังค์
อืม
เออ
เด้อ
อืม
อายุมานะนะสังสตัง
นะสังสตัง
อื
อืมพี่น้อง
ม
จำไว้เด้อเอฟ
เอฟซี
ซี ครับผม
ผู้ใดเปิดร้านผู้ใด
อืม
ผู้ใด
ร้านค้าหา
เอ่อผู้ใดมีร้านค้านะครับเนาะ
อ่ะฝากตอนเอฟ
ทดลองเบิ่งพี่น้องเอฟซี
ซี ทุกคนทุกคนครับผม
ฟังแล้ว